นี่วันนี้เด็กไม่มีการบ้านเนี่ย
ก็อ้าว
มีวันเสาร์วันเดียวใช่ป่ะ เด็กมีการบ้านไหม
สามสิบมกราหกสี่สิบจุดสี่ห้าณร้านลาบละเอียด
มีอะไรบ้างเมนู ครูวันนี้มากินอะไรเราจะกินอะไร ตำผลไม้ ส้มตำอยากกินไข่เค็ม กระแดะ กินตำผลไม้
พอพูดกินตำผลไม้วันนี้
ไม่ได้จะกินตำผลไม้หรอกประเด็นนะจะกินไข่เค็ม อืมนะ ประเด็นนะอยากกินไข่เค็มแล้ว สุดได้เลย ได้
โชคมาแล้วครับโชค
สรุปราคาเท่าไหร่กันนะ <laughs>
อืมอะไรต้มเห็ด แมวเขียนมาไม่ใส่ปลาร้า
เห็นไหมมันจะมี
อันเดียวอ่ะ โอ้โห เอาก่อนเลยนะ สับแล้วงานนี้เผ็ดนะลูก ไม่แต่แต่น้ำไงร้อนเปล่า อืมทำผลไม้
ไข่เค็มอ่ะแม่ลืมเขียนไข่เค็มมากู นะ เขียนไข่เค็มดูวะ โหมากมากเขียนไข่เค็มมา ลืม
เอาดูดิเอาอะไร เอาคนขายไม่อยู่ ขายไปไหนล่ะ เอาดูข้างหน้าบ้างมีอะไรบ้าง เนี่ยเขาเขียนอะไรบ้างเนี่ย คนขายไปไหนแล้ว โอ้เดี๋ยวรอก่อนลูก
ครับ วุ้นมะพร้าวมัน อันนี้มันนะ อ๋อ อันนี้ อันนี้ครับ สองอย่างเหรอ เอาวุ้นมะพร้าวได้ไหม อันนี้ อันนี้
จำได้ไหมครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่ไง เอาเป็นมุมแล้วยิ้ม ใจเย็นเขาบอกว่าเพิ่งเปิดวันแรกเหมือนกัน <laughs> ยุ่งหน่อย